โอ๊ย
พี่น้องเข้า
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องเชอเบลดัมซิ่งนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นเค้กของวุ้นนะคะ
อ่า
ซื้อมา birthday ส่วนโอ๊ยลูกกู
เจแนน เจแนนซื้อเค้กให้สามี ส่วนอันนี้จะเป็นของเจบุญกับ
พี่น้องขอเห็นหน้าเค้กแล้วก็ตื่นเต้น
<laughs> รีวิวกันนะ
พี่น้อง เดี๋ยวเมียอีหยังเจ้าคิดได้จังได
ผู้สั่งให้คอยถามกันนะผู้สั่งเออ
ฮะ
เจ้าคิดยังไงเจ้าจึงสั่งเค้กอันนี้
มันมักไหมมักดูดนมอยู่ไรเดี๋ยวจังสิ
ไว้ดูดตึ๊ด <laughs>
เออเออมักดูดตึ๊ดเป็นจังสิแหละ
เออโอ
ส่วน้ตีเล็กเป็นย้อนหลังนะคะ
แต่อยากหัวเนาะ
เพราะว่าเพิ่นเกิดตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้า
เจเจตีเกิดวันที่อะไรก่อนเจบุญ
ยี่สิบเก้า
อืม
ยี่สิบเก้าตุลาเสียเปาสามสิบเอ็ด
เสียเปาสามสิบเอ็ด ก็เลยรวบใส่กันเลย
มาไปละห้องสีมาเซอร์ไพรส์เป่าเค้ก
เดี๋ยว รอชมบรรยากาศนะคะเซอร์ไพรส์วันนี้
ไปบอกบีปิดไฟว่ะ
เจ้าอ่อนซ้อนติ
ก่อนซ่อนเค้กนะบอ
ใส่เจเนี่ยเบิ่งของแท้กับของปลอมใส่กันเด้อ
ไอเดียเนี่ยนะ
สวดจุนพูน
ครับ
เอาจุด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 
อะไร เจน่าเพิ่นเซอร์ไพรส์สามีเพิ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวได้กิน
เสียเปาว่าเพิ่นสิถือใจเนาะสู เอาเลย เอาเลยเอาเจ๊จุกัน
เอาพูดละอันบอก
เออ
เอามาใส่มือข่อยก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาหูแล้วเห็นลับลับหล่อๆปานนี้ทำทาเป็น ให้คอยเจียเปาบอก โอ๊ย โอ๊ย ตายซะ
อันนั้นโอ้ย เอาทั้งทางว่าซื้ออย่างเกิดขึ้นแล้วไป
ออกไปออกไปนี่ โอ๊ยตายแล้วเอาเอาไหมเอาไหม
ใส่เพลงมันเห็นขึ้นไปเฉยให้พี่เบิร์ดให้พี่เบิร์ด
แขนแตก เปิดเพลง อ่า ไปไป ขวมใส่หัวหลานเป๊ะซะนะ <laughs> เออเอาเอา เดทูยูโอ้ยเทียนดับเทียนดับ <laughs> มองจะของวันเกิดสองคน <laughs>
เขาหาเก็บไว้ยังสั่นน่ะ หัวหน้าคุ้มแม่เขาไปเก็บ
โอ้ยเทียนดับเทียนดับ อ่ะเดี๋ยวให้เบิ้งเค้กให้เบิ้งเค้กก่อน
อันนี้ของดี
เอาเอาอันนี้ดับแล้ว
โอ้ยดับเรา
เอาไหมเดี๋ยวจุดไหม
ขอให้เป่าเลย
ย้อนนั่นจังจุดไหมย้อนสิเป่า
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
เออลำล่ำรวยๆนะคะ
ทั้งสอง อาเซีย นะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เออ ค่ะ
ช่วงมาเนี่ยละ
เอารีวิวเค้กเบิ่งกันนะมักบ่เค้กอันนี้ ว้าว
เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวได้แล้ว
เอาเถอะเถอะเถอะเขาได้ดู
มันมาแจ้งเปิดไฟเปิดไฟ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปถือเค้ก
ถ่ายมุมถ่ายรูป โอ้ขณะนี้กล้องเยอะมากมายเลยถ่ายถ่ายนั่นเลยเด้อ เอา กล้องนี่ เอาให้ถ่ายนั่นแน่บัดนี้เอากล้องนี่ เอาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหันเค้กมาไว้ เดี๋ยวเด้อเอออันอันนี้อันนี้คือเค้ก
มาแล้ววันนี้
อันเขาให้ผู้ละคางเด้อนั่น ดูนะคะบรรยากาศ อ่าอะไรนะ ปิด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 
เอาละลดเสียงเลย
เออเอาเสียงเบาๆร้านนี้ก็หมูกระทะ
รุ่นมันปีใหม่แล้วมันเย็นเออนี่หนึ่งสอง
โอ้ ย เอาเอา
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดทาเรียกคือเสียเปาเบิ้ง
ช่วงเก็บภาพบรรยากาศ โอ้ โอ้โห บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ
มันมาทำไมฮัน อ่ะถือถือ
งานวันเกิดเสี่ยตี๋งานวันเกิดเสี่ยตี๋วันที่เท่าไหร่ก็ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้าเสี่ยเปาสามสิบเอ็ดก็เลยจัดร่วมใส่กัน ผู้ใดมาเค้ก
ไอออกแบบเค้กตัวนี้
เจเน่นเจเน่น
ไอ้บักเกตบักเกตจ้าเปียงหนึ่ง
โอเคค่ะคลิปนี้บรรยากาศก็ตุ่มโฮมกัน มีความสุข
เอายังไงก็ดีนะปีหลัง
เออ
เอาห้องแห่ไหม เอาห้องแห่
เออมือแรกที่เป่าเค้กไงผัวบ่
เป่าบ่ได้ติดไฟแดง
เส้นเหลี่ยมใหญ่เลย
เออ
เป่ามาค่อยรับเลย